คุณก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะทำวิดีโอที่สามารถตรึงคนดูไว้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบใช่ไหมครับ วิดีโอที่มีเนื้อหาดีที่ทั้งดึงดูดและสร้างความประทับใจจนสามารถเพิ่มยอดขายได้เลยใช่ไหมครับ คอร์สเรียนสร้างวิดีโอ Presentation มีทุกอย่างที่คุณต้องการแล้วครับ
Wow.
นี่เป็นคอร์สเรียนระยะสั้นที่จะทำให้คุณสามารถนำเสนอและเล่าเรื่องราวของคุณออกมาได้ทั้งภาพและเสียง ตามแบบที่คุณต้องการอยากจะให้มันเป็น ด้วยภาพวาดและตัวละครที่มีชีวิตชีวา ที่มาพร้อมกับโปรแกรมที่จะช่วยทำให้เรื่องยากนั้นเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะเป็นการทำตัวหนังสือดิ้นได้ การทำเอฟเฟกต์ต่างๆ การทำอินโฟกราฟิก และการทำมินิแอนิเมชัน มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมชื่อจอห์น ผมมีธุรกิจเป็นของตัวเองครับ แต่บางครั้งการทำงานก็มีปัญหาอยู่บ้างนะครับ เพราะผมมีงานมากจนล้นมือ จะหาผู้ช่วยเก่งๆก็หายากจังเลย ผมลองมาหมดแล้วครับ หลับในเวลางานก็มี อู้งานก็มี แต่ผมโชคดีที่ได้รับความช่วยเหลือจากบริษัทโซลูชั่น ผมได้เล่าให้เขาฟังว่า ปัญหาของผมนั้นมันมีอะไรบ้าง และเพียงเวลาไม่นาน เขาก็สามารถแก้ปัญหาให้ผมได้ และตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็มีตัวเลือกดีๆให้เลือกอีกมากมายครับ ต้องขอขอบคุณบริษัทโซลูชั่นที่ช่วยให้ผมทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะผมสามารถใช้พนักงานที่เหมาะกับหน้าที่การงานในแต่ละด้านได้อย่างสบายใจ ถ้าคุณมีปัญหาคล้ายกันกับผม ลองใช้บริการของบริษัทโซลูชั่นแบบผมสิครับ ผมรับรองได้เลยว่า คุณจะไม่ผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไหน เขาก็สามารถจัดหาให้ได้ โอกาสในการเติบโตแบบก้าวกระโดดของบริษัท ก็อยู่แค่เอื้อมเท่านั้นเองครับ
Wow.
ในคอร์สเรียนนี้ไม่เพียงแต่คุณจะสามารถทำวิดีโอเล่าเรื่องแบบเรื่องของผมได้เท่านั้นนะครับ คุณยังมีตัวช่วยต่างๆอีกมากมาย ที่จะทำให้คุณสามารถสร้างผลงานได้หลากหลายรูปแบบทำได้อย่างใจนึก การเรียนก็สนุกและเข้าใจง่ายครับ แค่คุณใช้เมาส์คลิกแล้วลากไฟล์เป็น ก็สามารถเรียนได้แล้วครับ ผมสามารถกำหนดความยาวของวิดีโอได้เอง เปลี่ยนฉากเอง เลือกสีได้ตามใจชอบ และที่ง่ายไปกว่านั้นนะครับ เขามีตัวละครแถมมาให้ด้วยในคอร์สเรียนนี้นะครับ ไอคอนแบบโซเชียลมีเดียก็มี รวมไปถึงตัวหนังสือกับสัญลักษณ์ต่างๆอีกมากมาย เทคนิคการทำตัวหนังสือให้ดิ้นได้ การทำอินโฟกราฟิก ที่เรียกว่าภาพนิ่งที่มีชีวิตนั่นแหละครับ แถมยังมีเทคนิคตัดต่อเสียง ใส่ sound effect แถมมาด้วยนะครับ คุณสามารถเพิ่มความสนุกได้จากคลิปเสียงที่แถมมาด้วยอีกต่างหาก เอาแบบนี้ดีกว่าครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมทำให้ลูกค้ากันดีไหมครับ การทำธุรกิจมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมากมาย ทั้งกินเวลามาก บางครั้งผมก็ดูแลได้ไม่ทั่วถึง ไหนจะต้องติดตามสินค้า ไหนจะต้องประชุมทุกวัน ไหนจะต้องวางแผนการตลาดอีก ยิ่งคุณบริหารเองคนเดียวก็ยิ่งปวดหัวหนัก แต่ถ้าหากคุณมีเลขาส่วนตัวมาช่วยแบ่งเบางานต่างๆไปทำล่ะครับ จะไม่ดีกว่าหรือ มีคนรับเรื่องให้ บอกข่าวแจ้งเตือนให้ และจัดส่งให้เสร็จสรรพเลย โดยงานทั้งหมดที่ว่านี้ทำได้ทั้งหมดจากเพียงแค่คุณกดปุ่มจากที่ทำงานเท่านั้นเอง ทำได้จริงหรือ ได้สิครับ ถ้าคุณใช้ Super App Super App ทั้งใช้ง่ายและสะดวก สั่งงานได้ทุกแผนก และยิ่งไปกว่านั้น คุณสั่งงานจากที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ ไม่ว่าจะสั่งงานจากโน้ตบุ๊ก จากแท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟน เห็นไหมครับว่า Super App สะดวกสบายแค่ไหน ถ้าคุณอยากทำวิดีโอออกมาได้ดีอย่างผม อย่างที่คุณได้เห็นตามตัวอย่างนั้น ก็สมัครเข้ามาเรียนได้ตามช่องทางที่ให้ไว้นี้ได้เลยครับ